Hi guys. โอชินาโมไนแกโอ้โห เหมือนผมเป็นคนอังกฤษอะ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft map Lucky Block ไม่มีใครเลย บอทแหกกันไป โอ้ยยุง ยุง โอ้ย น่าเจอคนละ ก่อนจะไปเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กูไม่ดูเลย โอเค ที่ผมบอกก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนจะไปเริ่มนะครับผม เรื่องอะไรดีวะ โอ้ย ตอนนี้คนกำลังต่อสู้กันอยู่ เราขอไปร่วมด้วยดี ต่อบล็อก มาแล้ว เพื่อนพวกเรากำลังปาบอลอยู่ เจาะ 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 ลงมาเลย ไปเจาะ ตาย KO โอ้ย คัน อ้าว เฮ้ย ชนะเฉย โอเค แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับผม ชนะแล้ว goodbye.